สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ การใช้ยาหยอดตาอาจดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ความเป็นจริงแล้วควรรู้วิธีการหยอดตาที่ถูกต้อง เพื่อถนอมดวงตาให้ปลอดภัย ทำอย่างไรไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันครับ การใช้ยาหยอดตาที่ถูกต้องและปลอดภัยควรทำอย่างไร
ก็แนะนำให้ตรวจสอบความถูกต้องของยาที่จะนำมาหยอดก่อนนะคะ ว่าเป็นชนิดของยาหยอดที่ถูกต้องที่เราต้องการจะนำมาหยอดตาหรือไม่นะคะ ควรจะตรวจสอบวันหมดอายุของยาหยอดตา ถ้าเป็นยาหยอดตาชนิดขวด ถ้าเปิดใช้แล้วเนี่ยแนะนำให้ใช้ได้ไม่เกินหนึ่งเดือน ถ้าเป็นชนิดที่ไม่มีสารกันเสียก็ใช้ได้ไม่เกิน สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หากจำเป็นต้องหยอดยาหลายชนิดในเวลาใกล้เคียงกัน ให้หยอดยาชนิดที่เป็นน้ำใสก่อน ตามด้วยยาหยอดตาชนิดที่เป็นสารแขวนลอย เวลาหยอดออกมาจะมีลักษณะเหมือนเป็นน้ำนมข้นๆนะคะ หากมียาหยอดตาที่มีลักษณะเป็นเจลหรือว่าขี้ผึ้งนะคะ แนะนำให้หยอดเป็นตัวสุดท้ายค่ะ
ขั้นตอนการหยอดตาที่ถูกต้อง
แนะนำให้ผู้ป่วยล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ แล้วก็เช็ดมือให้แห้งด้วยผ้า ถ้าผู้ป่วยอยู่ในท่านอนแนะนำให้นอนหงายราบธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นท่านั่งเนี่ยก็ให้แหงนหน้าประมาณ สี่สิบห้า องศานะคะ จากนั้นใช้มือข้างที่ไม่ถนัดค่ะ ดึงกระพุ้งตาด้านล่างลง แล้วก็เหลือบตาขึ้นทางด้านบน ใช้มือที่ถนัดจับขวดยา แล้วก็หยอดยาลงไปเพียงหนึ่งหยดก็เพียงพอแล้ว โดยระวังไม่ให้ปลายขวดยาเนี่ยสัมผัสกับขนตาของผู้ป่วย จากนั้นหลับตานิ่งๆประมาณหนึ่งนาทีค่ะ มียาส่วนเกินที่ไหลซึมออกมาก็แนะนำให้ใช้สำลีหรือว่ากระดาษที่สะอาดซับ
เมื่อใดควรใช้ยาหยอดตาและผลข้างเคียงจากยา
ควรใช้ยาหยอดตาเมื่อมีข้อบ่งชี้นะคะ แล้วก็ควรใช้ยาภายใต้คำแนะนำของจักษุแพทย์ ส่วนผลข้างเคียงของยานะคะ มีทั้งอาการแสบตา ตาแดงนะคะ เคืองตาไม่สบายตาหรือเปลือกตาคล้ำนะคะ ผู้ป่วยบางรายอาจแพ้ยาหยอดตาได้นะคะ จะมีอาการตาแดงนะคะ คันตา เปลือกตาบวมนะคะ หากมีอาการเหล่านี้แนะนำให้ หยุดยาชั่วคราวและรีบมาพบจักษุแพทย์ค่ะ
หากทำการหยอดตาไม่ถูกต้อง เรื่องเล็กน้อยอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ โดยเฉพาะข้อควรระวังจากการใช้ยาหยอดตา ต้องปฏิบัติตนอย่างไร ไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน